สบายดีเบิดสุคน สบายดีพี่น้องป้องปาย มื้อนี้เฮาก็จะมาเฮ็ด รากู Beef soup beef stew นั่นเองเนาะ อาหารที่ลูกและผัวมักเนาะ ผัวหันมักกินกับข้าวเจ้า แต่ว่าลูกนี่มักกินกับข้าวจี่ ก้อยก้อยเรดเบรดนั่นเองเนาะ ข้าวจี่มันมีเนยมีกระเทียมหอมหอม มาเด้อไผอยากนำมาเบิ่งวิธีการเฮ็ดกันเลยเนาะ ง่ายง่าย มาเอือบซี้นไว้เฮ็ดอัน ลาโก้กันเนาะ หมักไว้ประมาณสิบนาทีเนาะ จั่งค่อยมาคั่วเนาะ คั่วก่อนแล้วค่อย ตุ๋นให้มันเปื่อยๆเนาะ มาเกี่ยมผัดเนื้อกันต่อเลยเนาะ ผัดเนื้อให้มันสุกๆเนาะ ปรุงพอดีแซ่บจั่งค่อยเอาน้ำใส่เนาะ เมื่อเครื่องปรุงทุกอย่างเข้าเนื้อกันดีแล้วเนาะ เราจั่งค่อยใส่น้ำลงไปเนาะ น้ำสะอาดสะอาดนี่แหละ ต้มตุ๋นไว้ จักชั่วโมงหนึ่งจนเนื้อมันเปื่อยมันพลอยแข้วดีพู้นน่ะเนาะ เราจั่งค่อยมาปรุงเพิ่มอีกทีหลัง ปรุงให้มันแซ่บนัวตามใจมักพู้นล่ะเนาะ ซี้นติดเอ็นติดมันงามงาม เอากกลิ้นเด้อพี่น้อง หรือว่าซี้นแก้มก็ได้เนาะ ได้แซ่บๆ เฮ็ดไฟแรงจนมันฟดดีก่อนแล้วเราค่อยใส่ไฟโล ไว้จักหนึ่งชั่วโมงเนาะ เราก็จะมาเกี่ยมเครื่องเคียงที่ต้องใส่เพิ่มกันต่อเนาะ ใส่ลากูหรือว่า Beef stew Beef soup นั่นเองเนาะ มีหัวกะโลด หัวกั่วใหญ่ มันฝรั่ง เจ้าสองสีจะเอาแบบน้อยเนาะ แบบหัวน้อยมันจะแซ่บนุ่มละมุนกว่าหัวใหญ่เนาะ หัวใหญ่หั่นบ่มักปานใดเพราะว่ามันบ่แซ่บ มันแป้งหลายเกินไปแล้วมันก็เฮ็ดให้ กินแล้วมันบ่ม่วนท้องม่วนไส้อะนะ แบบน้อยนี่แซ่บ มาอบข้าวจี่กันต่อเลยเนาะ ข้าวจี่ทาเนย ทาหัวกระเทียมบด หอม garlic bread เนาะ เอามาปิ้งให้มันเหลืองๆหอมๆ ไว้กินกับ ลากูเนาะ เมื่อเครื่องทุกอย่างฟด เข้าเนื้อกันดีแล้วเราใส่โล่ได้เลยเนาะ ตุ๋นไว้จนมันซี้นเปื่อย เป็นตาแซ่บนุ่มแข้วนุ่มลิ้นเลยเนาะ เมื่อซี้นเปื่อยดีแล้วก็เอามันฝรั่งลงไปได้เลยเนาะ ตามด้วยหัวกะโลด หวานกรอบ ต้มทุกอย่างให้สุกเข้าเนื้อกันดีเลยเนาะ หัวผักบัวลงไป จะได้เพิ่มความแซ่บความหวานเนาะ ตุ๋นไฟกลางบัดนี้นะ ไว้จักครึ่งชั่วโมงเนาะ จนทุกอย่างมันสุกดีพุ่นล่ะ เรียบร้อยแล้ว หอมไปคับเฮือนเลย ลูกชายกกนี่มักมักกินได้เบิดมื้อ แซ่บๆ คอยปรุงไปเทื่อละหน่อยใจเย็นๆ ปรุงแซ่บนัวตามใจมักได้เลยเนาะ เฮ็ดรากู Beef soup beef stew แม่นต้องใช้เวลาโดนเนาะ สองหาสามชั่วโมงนู่นจึงจะได้กินเนาะ ทุกอย่างจึงจะเข้าเนื้อดี ตุ๋นไปโดนเท่าใดแฮ่งแซ่บ อืม แซ่บคัก มาเด้อมาเด้อไผอยากนำ ยั่วๆ อากาศร้อนๆหนาวๆ กินแบบที่แซ่บ อื้อ
Give me a water.